สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะมาอบนะคะหมูกรอบนะคะด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะทุกคน วันนี้ไอวี่ก็ เตรียมหมูที่จะอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะลองอบอุณหภูมิที่200องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา30นาทีนะคะทุกคน แล้วอบที่อุณหภูมิไฟนะคะ200องศาเซลเซียสนะคะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน อันนี้นะคะครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน ก็สีเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ข้างนอกนี่ก็กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทอดอีกนะคะ อีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ว้าว เวลาก็ยังไม่ได้นะคะเหลือ5นาทีนะคะเดี๋ยว ขอพลิกดูข้างๆก่อนนะคะแต่ว่าคือตรงหนังเนี่ยค่ะกรอบแล้วนะคะ พลิกข้างๆก่อนนะคะให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวอบต่อนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะทุกคนเราก็เปิดออกมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงหนังไหมคะก๊อบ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 เลยค่ะนี่นะคะดูนะคะ เราดูน้ำมันหมูนะคะเพื่อนๆดูนะคะโหออกมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไอวี่ก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนหมูกรอบนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะคะ น้ำมันนะคะ จากเนื้อหมูนะคะ ออกมาเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็หมูกรอบนี่ก็คือกรอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวลองกินนะ กรอบจริงๆค่ะ เนื้อข้างในก็นุ่มเลยนะคะ แล้วก็แบบข้างนอกก็กรอบมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของวีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วีนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า